คือพากันได้เฮ็ดวันอาทิตย์งานเด้งบ่
แม่น ไปเที่ยวงาน
ว่านอนตื่นขึ้นมาบ่เห็นไผดอกพากันลงมาเฮ็ดงานตัวนี้ เอา หาตะไคร้ก่อนพี่น้อง เฮ็ดให้อยู่แนวกินสู้กันกินบัดนี้ ไปพี่น้องตำเครื่องแกงก่อนบัดนี้ เอาได้ตะไคร้มา นี่ลงโอ้น่ากินขนาดเลยครับ โอ้
กิน
สวัสดีครับพี่น้องครับช่างเดช ชาแนลครับ วันนี้ก็เป็นเสาร์วันอาทิตย์ ที่สิบเก้า อันนี้ก็นอนลงไปตื่นครับ ตื่นขึ้นมาได้ยินเป็นวันหยุดอะนะ ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงปั๊มดังปึมปั๊มปั๊มผู้ใดเฮ็ดงานเนาะคือขยันแท้เนาะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งกันเนาะ มื้อนี้เป็นวันหยุดเด้ ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงเครื่องดังบึมบัมบัมเอา ลูกน้องเฮ็ดงานบ่เนี่ย โอ้ มันพากันเฮ็ดงานพี่น้องมัน โอ้ ขยันแท้เฮ็ดงานวันอาทิตย์ตัวนี้ พี่น้อง ว่ามันเสียงหยังตื่นขึ้นมาดังคือครับครับมันเจ๊พาลูกน้องเฮ็ดงานครับผมขยันแท้นอ
กินมากินได้เจ้า
งานเด้ง คือพากันได้เฮ็ดวันอาทิตย์งานเด้งบ่
แม่น ไปเที่ยวงาน
ว่านอนตื่นขึ้นมาบ่เห็นไผดอกพากันลงมาเฮ็ดงานตัวนี้ งานน้อยๆพี่น้องมันเฮ็ดยากหลายขั้นตอน เป็นงานจิบน้อยๆก็เลย ได้พากันเฮ็ด ขยันแท้
ฟัง ไม่ได้เห็นหรอกผ่านที่มันล่ะ ผ่านเขาเห็นเขาก็เห็นเขาเลย
เดี๋ยวย่างไปเบิ่งในโรงงานครับพี่น้อง ว่า เฮ็ดกันจักคน บ่ฮู้คือกันนอนตื่นขึ้นมาได้ยินแต่เสียงเครื่องพี่น้องเอ้ย อืม เฮ็ดแต่ผู้หญิง เสียงมืดแน่เด้อ บ่ได้เปิดไฟ ออกมาพี่จั่งได้เปิด โอ้เฮ็ดกัน ยังเท่านี้บ่นี่ อิหยัง
เกี่ยวเรื่องนี้ แต่เรียกว่าเฮ็ดใหม่ได้ล่ะ
บ่
บาดถึงนะ
เอา หาตะไคร้ก่อนพี่น้อง เฮ็ดให้อยู่แนวกินสู่กันกินบัดนี้ หาเก็บผักก่อน ว่าสิไปกันไก่ให้กันเป็นบ่จำได้บ่น้อสูตร หาเบิ่งตะไคร้ก่อนเด้อบัดนี้เด้อสวนผักเฮาก็ พอได้อยากได้กินอยู่โอ้ เก็บตะไคร้ไปใส่ ไปเฮ็ดเครื่องแกงก่อน งามอยู่ตัวละ ว่าสิกันไก่พี่น้อง มีไก่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวจิตะไคร้ไป ตำเครื่องแกง พอวะ พอแล้วมั้ง ผักเขาก็ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อพี่น้อง พอได้แก้ขัดอยู่ ตะไคร้ โหระพา สะระแหน่มี เก็บโหระพากัน ตำเครื่องแกงหอมๆพี่น้องเลย เอาทำนี่ละ ได้แล้วไป ไปพี่น้องตำเครื่องแกงก่อนบัดนี้ ได้ตะไคร้มา เมื่อตันตัวถาเฮ็ดไก่ตัวถาคั่วไก่
เราอยู่ไหนเนาะ
เดี๋ยวทับตะไคร้ก่อน เฮ็ดช่วยกัน จังได้กิน
เก็บตังค์ในกระเป๋าซื้อแต่ก่อนซื้อใช่ก่อน แต่ที่ใช่กันนะกันใช่กันมันเสียเลย ที่ในด่างกระเป๋าเราโจ้งไปเหรียญสิบ สองเหรียญเหรียญหา
ก็มีไก่ตัวหนึ่งพี่น้อง ไก่พอดี อิ่มครอบครัวนี่ล่ะ
ให้สองห่อ ห่อปิดไว้
เดี๋ยวซอยตะไคร้ เฮ็ดเครื่องแกงมันก่อน
เดี๋ยวหมอจะมาเจรจาไปหนึ่ง หมอไว้เองก็เหลือใบเดียวก็ให้ร้านไปใส่ หมอตัวมาใบหนึ่งหนึ่งตัวไหนอย่างนี้เมื่อไหร่แล้วมาต้องคุ้มกัน
ใส่ตะไคร้น้ำเพื่อความหอมพี่น้องเลย เอาจะกันสูตรบ้านๆสูตรเดิมๆพี่น้อง สิจำได้บ่เนาะสูตรเนาะสิแซ่บบ่เนาะ นี่บ่ได้เฮ็ดโดนนะพี่น้องแล้วสิลองเบิ่ง โอ้หลายปีเลยเด้ ห้าปีหกปีแล้วบ่ได้เฮ็ด สิลองเบิ่งมื้อนี้ สูตรสิจำได้คือเก่าบ่เนาะ เดี๋ยวก็สิตำให้มุนๆเรา ใส่กับ พริกแกงตลาด อ่ะ โคกหินพี่น้องโคกหิน พริกไทย มีพริกไทยเม็ดพร้อมนี่ อุ้ย โอ้ยเฮียอ่างเลยไปซื้อมาใหม่ห่อหนึ่ง อีกยังในเฮียพวกรถ โอ้ยเสียดายเด้ เก็บออกก่อน นี่พริกไทยเฮียพร้อมพี่น้องเอ้ยพริกไทยเม็ด ตำมุนๆพี่น้อง ก็บ่มุนไปแล้วเอาพอหยาบๆมันจังหอม กระเทียม ใส่กระเทียมนำ ห่อหนึ่งเอาอีกห่อหนึ่ง มันเหี่ยมันหั่น ใช้เงินเอาเงินยังไป
ไม่เห็นสี
บ่ซื้อสิ่งแดงมาจากขวดเนี่ยเอาแบ่งเช่าไม่ว่าแบ่งเช่า มันเป็นจังใดบุบ่สวง
เอา ลงล่างแล้วแล้วเฮาก็ปิดที่เพิ่ม
ตันตัวไก่ไปคั่วไปไปซับเป็นตอนเป็นตอนเฮ็ดคือต้ม ตอนใหญ่แน่หน่อย นั่นเราไปจับหั่น นี่ เขียง ซับนี่ก็ได้ล่างนี่ซับนี่เอามาซับนี่ก็ได้แต่ว่าเอาล่างมาแล้วเอาเอาล่างแล้วนี่ซับนี่ก็ได้ เอาไก่ ช่วยกันเฮ็ด ลองเบิ่งฝีมือว่า มันสิ เป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นหน่อยเนาะ เขาเปิดซักแล้วทิ้งเลย
คั่วไก่กันพี่น้อง เราตันคั่วไก่ ไก่ ก็ตัวอ่อนๆพอดีครับ เขาสับแล้วเขาล้างอีกแค่นึงบ่ย่ายไก่
หมอโน่นดัง
ใช่นี่ว่าหมอตันบ่ นี่ว่าหมอโต
เอาหมอกกันถึงใจเข้าหัวเข้าวางเครื่องหมอกกันดังมันดัง มันหนาไม่ไปเนี่ย พอดีไม่มีร่องกันน้ำใส่พอดีดูดกันเลย เขาต้องใส่กระดาษก็ต้องใส่ขาเลยมันฟิวบ่มีฟิว
สูตรนี้สูตรเด็ด นะพี่น้อง กินได้หรือบ่กินได้ก็ลองเบิ่งเด้อ เพราะว่าลืมสูตร <laughs> ตอนนี้ก็ได้ตันโอ้ยไว้ในหันก่อนละเดี๋ยวเรา สูตรใครก็สูตรใครสูตรใครก็สูตรมันนะพี่น้อง อันนี้เขากำลังขิดกันนะครับ ตัดขาก่อน ตัดข้อตัดขาก่อน เออ เย็นเย็น
ลงหมอตักเครื่องแกงไปหยดไปเลย เรียนผิดจะผิด
สำหรับข่อยก็ต้องค้นก่อนตัว มาเด้อพี่น้องเอ้ย กันไก่น้ำกัน สูตรบ้านๆ สูตรดั้งเดิมพี่น้อง เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วเขาก็เดี๋ยวมา โคเล่ใส่กันกับอันพริกแกงพี่น้องวันนี้
ห้องเครื่องแกง
มาพี่น้องวันนี้ สูตร เอาพริกแกงลงมันพี่น้อง
เรื่องของไอ้คลิปเลย
พริกแกงลงเป็นก้อนเลยพี่น้อง ทั้งเสียงโคกกับเป็นจะแซ่บไปละ
ไก่ว่าซั่น
ขันโมเผ็ดมันกับบ่แซ่บกันไก่ โอ้ยบ่มีอันนั้นเนาะ มันหอยเนาะ มันหอยใส่จังหอม เฮียนโตมีบ่ตัน น้ำมันหอยเฮียนโตมีบ่ ไปไปไปเอาแน่ตันเด้อเดี๋ยวมาก่อนไป สามีว่าน้ำมันหอยว่าซั่น เนี่ยมันจะครบสูตร เอาน้องเลย หลังจากเข้าโคเล่เข้ากันแล้วก็จะตักเทหม้อ หมักใบยับข้าวกัน นี่ สุดยอดเลย สูตรนี้เฮ็ด กินดูอยู่แต่ ห้าปีหกปีขึ้นหลังพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ จำสูตรบ่ได้ว่ะ แล้วก็แซ่บก็ละหอมเหรอกินมันน่ะ ตั้งไฟเลย นี่น้ำมันหอยใส่น้ำโอ้ยเบิดพอดีตัวตัน เบิดพอดีเบิดพอดี บ่แซ่บจักสิวางได้ละ นะตักใส่หม้อบัดนี้น้อง ใส่หม้อเด้อบัดนี้ ปิดเตาเลยตัน ทานเฮาอยู่ไส ถามยาย มันเป็นกระสอบพุ่นในทานเฮา บ่มีสูตรตายตัวพี่น้อง เดี๋ยวก็ ลองชิมเบิ่ง ว่ามันสิเป็นรสชาติใด เวลาเฮาสิปรุงเฮาต้อง ใส่ น้ำปูน้ำปลาอีก คันมันจาง นะรอติดตามเบิ่งกันครับ ไก่ใต้น้ำพี่น้อง ไก่ อยู่หม้อไต้ นี่หน้าตาพี่น้อง กันไก่ของเฮา สุกแล้วครับบัดนี้ เออปรุงไปกินได้เด้ อืม โอ้ย นี่เป็นยังไงพี่น้อง มาบัดนี้มากินน้ำกันเด้อครับเด้อมา เอิ้นกันมา มาพี่น้องบัดนี้ กินน้ำกันครับแซ่บๆ
พวกให้ มันมีถุง
แซ่บหรือว่าแซ่บก็แซ่บรส
เนี่ย
จำเบิ่งน้ำมันนะ
อืม
เจืดดีเลยเนาะ เจืดบ่
พอดี
กันไก่สดน้ำ
ได้หวานทานง่าย
มันปลาใช้มาปะ อืม เปื่อยดีครับว่ะ
นี่ไฟสั่น
ไม่หนึ่งเขามันเป็นตะแสบ
น้ำเจ้าเจ้าเนาะ
อารมณ์อารมณ์แบบเท่ ลงใส่
อันนี้นุ่มใหม่นุ่มใหม่นุ่มใหม่นุ่มเขา
กินด้วยเขาหนึ่งให้กิน
ปล่อยอืม
มาแล้วพี่น้องเด้อจะจำกันครับ กันไก่พี่น้องกันไก่ หน้าตา อืม ไปบ้านนัวๆเนาะจ้ะนัวบ่
นัวนัว
นัวบ่
นัวแห้ง
นัวแห้งเลยบ่
นัวแห้ง
เอาคือว่าบ่นัวบ่ เปื่อยบ่ตีน
เอาไปเลย
ลองมือกันเลย ตีนพี่น้องตีน ลองมือก่อน อืม
อืมหอม ต้องหอมนุ่มเผ็ด
เปื่อยอยู่
จะได้ว่าแต่บ่เผ็ด
เผ็ดพริกไทยบ่ มันเผ็ดน้ำกลนบ่
อืมอ้าวมึงหอมอืม
พริกไทยนี่เผ็ดน้ำกลนเนาะ
อืม
กันไก่แบบบ้านๆพี่น้อง มาครับมา อืม
ครับ บอกว่าเอามาแพ้ที่ตอนนั้น
อืมเปื่อยดีว่ะ เนาะ
ไก่มันว่าไก่บกแก
แบบละลายในปากเลย
อืม นี่เถาหมอมาให้อ่ะ มากไป อืม โอ้เผ็ด
เฮ็ดอันไหนจำแจ่ว
ไอ้เจ้าเนี่ย
นั่น
เผ็ดอยู่อ่ะ
อืม มันโตบ่มันเผ็ดเล็ก
กินบัน สุดท้ายแล้ว จบคำยังไงรวดตอนนี้ไงน่ะ อย่าไปยอมมัน จริงๆมันต้อง พริกแกงเผ็ดกว่านี้ เนาะบ่ต้องให้พริกไทย
เจ้าบ่ใส่เกลือ
บ่ต้องอัน บ่ต้องให้เผ็ดพริกไทยนะ เผ็ดพริกแกง จำสูตรว่าไรยังวะ
แซ่บอยู่ บ่แซ่บบ่ได้เดี๋ยวเขาไปให้กินเด็ก
อ่า
เงื่อนน่ะติดีดีเลย วุบบ่แซ่บบ่แซ่บว่าสิบ่เฮ็ด โอ้ย มีแต่กะปิมันเค็ม
นี่ ดูว่าเลยกินไม่แรงความเด้อ
เดี๋ยวไปกินไม่ได้หันบ่เบิดอ่ะ แล้วหันบ่อยู่
อืม กันไก่พี่น้อง ไก่ใจน้ำ
บ่เผ็ด
มันบ่เผ็ดหรือบ่แซ่บกันไก่
แต่ว่าปั่นข้อเด็กก็เข้ามากินแจ่ว มันเข้ม
แซ่บได้หรอแจ่ว
มีสุดๆ
มันเผ็ดแซ่บของมันได้หรอ
แต่อยู่มันใช้น้ำร้านจำ <laughs> จำได้
นั่นเองมันก็จำน้ำมันเนี่ย
ก็จำหน้า
ครับ
แล้วก็ต้มปลาเนาะค่ะน้ำเจียวเครื่องถั่วจำบก
เออ
ตักน้ำใส่
บ่จำบกสิที่ปนเดียว
แม่น
เขาเฮ็ดแจ่วเลยนี่ล่ะ จำ
จำจนมันบกเติมน้ำอีก
ก็ดีออกบ่ตัดมาก่อยไง
เหรอ
มา
เรื่องอะไร
บ่เห็นดีบ่ บ่ดีบ่แตกเลยหว่า
บ่
บริตองไม่ใช่ไหมนะบริขลนมา ตกนั่งข้างข้างเดียว แล้วก็ทำ
ไปแล้ววัน
ไปกินละ
มันอิ่มแล้วก็กินหน่อยอะ หาเหนื่อยในคันคันแทะ
เหนือ
คันแทะนะ
เหนือเหนือ
เออ คันแห้ง
ไม่ได้ตับ
อ้าว
เออนี่แนวข่อยมัก ค่ากดค่าเคลียร์ค่าเฮ็ดค่าทำ
ถ้าหาเงินได้หลาย
ค่าหาเงิน
ตอนนี้ต้องการเงิน
อืม ละลายในปากเลย
เราเส้นปลานั่นมันเป็นไงเนาะ
ลองใส่เบิ่ง แต่ร้านอยู่จืดจังไง เจ้ารสชาติแบบสุดยอดแล้ว ไปเลย
คนเบิ่ง
ไปเลย
ต้องเบิ่ง
ใจเน็ตบาร์รั่วนัวเลยกูเขาบอกกินเค็ม
อืมเอาเลย
กินไปกินมาอยากจืดไหม
สำหรับหมู่เฮามัน
มันบ่ถึงเนาะ
มันมันชินแล้วนะกินรสชาติแบบ นัวๆมัน ไปแล้วบ่ตัน ห่วย
ฮะ
ไปกินมื้อแลงเด้อ
มันก็กินหน่อยฮะ
เลยอ่ะ
มันกินไปแล้วบ่ พ่อบอกกันนั่นโอ้เส้นปลาเดี๋ยวแซ่บ
บักล้ำกินแต่มาม่า เอามาม่า เอาเถอะ
เอาพี่น้องบัดนี้ก็อิ่มแล้วครับ จับอยู่ โดนโดนเฮ็ดทีละ จำสูตรผิด แต่ว่าก็แซ่บอยู่ เปื่อยดี ฝากติดตามนำเด้อครับช่องช่างเดช ชาแนล ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ หลังจาก พนักงานมื้อนี้พากันเร่งงานก็เลยได้เฮ็ดแนวกินสู่เขาเจ้ากิน กินนำกัน ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ